สวัสดีครับทุกคน Q LIKE ครับผม วันนี้ผมอยู่ที่ถนนพหลโยธินนะครับ พาทุกท่านมาพบกับโครงการเปลี่ยนระบบสายไฟฟ้าอากาศเป็นสายไฟฟ้าใต้ดิน ซึ่งตอนนี้ก็เรียกได้ว่ามีความสวยงามอย่างมากเลยครับในจุดนี้ตามภาพด้านหน้าเลยนะ เพราะว่าในบริเวณนี้ครับตอนนี้ก็มีการรื้อถอนเสาแล้วก็สายสื่อสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับคลิปนี้ครับผมเองก็เลยมาเก็บภาพบรรยากาศความสวยงามให้ทุกท่านได้ชมกัน ส่วนตอนนี้จะมีความสวยงามขนาดไหน ยังไงมาชมคลิปนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่บนรถโดยสารประจำทาง ด้านขวามือของผมก็คืออุโมงค์ลอดแยกเกษตร ซึ่งจุดที่ผมอยู่จุดนี้นะครับก็จะเป็นถนนงามวงวาน หลังจากนี้ผมก็จะนั่งรถครับผ่านแยกเกษตรไปเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนพหลโยธิน ซึ่งก็คือจุดเริ่มต้นของเราในวันนี้ครับ ตอนนี้ผมมาถึงบริเวณแยกเกษตรแล้วครับ จุดนี้เองก็จะเป็นจุดเชื่อมต่อกันของถนนงามวงวาน ถนนพหลโยธิน และถนนประเสริฐมนูกิจครับ เส้นสีแดงที่ผมขีดเอาไว้นะครับก็คือในส่วนของการรื้อถอนเสาไฟฟ้า แต่วันนี้ครับจุดที่มีความคืบหน้ามากที่สุดเลยก็คือในจุดนี้ ตั้งแต่บริเวณด้านข้างของกรมพัฒนาที่ดินมาจนถึงบริเวณของซอยอมรพันธ์ครับ ตอนนี้ผมอยู่ริมถนนพหลโยธิน ใกล้ๆกับธนาคารกรุงเทพสาขาบางเขน ซึ่งจุดที่ผมยืนอยู่จุดนี้นะครับก็ยังมีเสาและสายสื่อสารให้เห็นอยู่ครับ ส่วนบริเวณฝั่งตรงข้ามกันนะครับก็คือมีการรื้อถอนเสาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ยังไงเดี๋ยวผมจะถ่ายทั้งสองฝั่งให้ชมกันเลยครับ ช่วงที่ผมมาถ่ายที่นี่ก็เห็นกับเจ้าหน้าที่ของการไฟฟ้ากำลังปีนทำงานกันอยู่เลยนะสำหรับโครงการเปลี่ยนระบบสายไฟฟ้าอากาศเป็นสายไฟฟ้าใต้ดินตามแนวเส้นทางของรถไฟฟ้าสายสีเขียวในพื้นที่ถนนพหลโยธิน ตั้งแต่แยกถนนงามวงวานถึง 5 แยกลาดพร้าว จะมีระยะทางรวมอยู่ที่ 3.5 กิโลเมตร โดยมีกำหนดแล้วเสร็จในปี 2566 ซึ่งช่วงที่ผมมาถ่ายในช่วงนี้นะครับใกล้ๆกับในส่วนของกรมพัฒนาที่ดิน จุดนี้เองก็จะเป็นจุดที่มีความคืบหน้ามากที่สุดเลยครับในตอนนี้ บนพื้นบริเวณด้านหน้าจุดนี้แต่เดิมก็จะมีเสาปักอยู่นะครับ แต่ตอนนี้ก็มีการรื้อถอนออกไปตามภาพที่ผมได้มาจากการไฟฟ้านครหลวงนะครับ เรียกได้ว่าพอเห็นภาพการรื้อถอนเสาและสายต่างๆออกไป ผมเชื่อว่าหลายๆท่านก็น่าจะรู้สึกดีใจเหมือนกับผมเลยนะ ยังไงก็ขอขอบคุณภาพจากการไฟฟ้านครหลวงด้วยนะครับ ยังไงเรามาเดินชมบรรยากาศของความสวยงามกันต่อเลยครับ ทางเท้าด้านหน้าจุดนี้ก็กำลังจะตรงมาทางตลาดอมรพันธ์ ซึ่งตอนนี้เองนะครับทางเท้าในจุดนี้เองก็มีการรื้อถอนเสาและสายสื่อสารออกไปหมดแล้วนะ จะเหลือแค่บริเวณใกล้ๆกับแยกเกษตร ซึ่งจุดนั้นเองเท่าที่ผมนับดูก็จะเหลืออยู่แค่ 3 ต้นเท่านั้นเองครับ ซึ่งทางนายทิติวุฒิเงินคล้ายรองผู้ว่าการ MEA หรือการไฟฟ้านครหลวง ได้กล่าวว่าตามที่ MEA ได้มุ่งเน้นการเพิ่มประสิทธิภาพ พลังงานเพื่อวิถีชีวิตเมืองมหานคร เดินหน้าขับเคลื่อนโครงการเปลี่ยนระบบสายไฟฟ้าอากาศเป็นสายไฟฟ้าใต้ดินอย่างต่อเนื่อง ตามนโยบายกระทรวงมหาดไทยและรัฐบาล สำหรับพื้นที่ถนนพหลโยธิน MEA ได้เคยดำเนินโครงการสายไฟฟ้าใต้ดินสำเร็จแล้วเป็นระยะทางประมาณ 6 กิโลเมตร ตั้งแต่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิถึง 5 แยกลาดพร้าว และในครั้งนี้ได้ดำเนินการรื้อถอนเสาไฟฟ้าเพิ่มเติมอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่แยกถนนงามวงศ์วานถึง 5 แยกลาดพร้าว ระยะทางรวม 3.5 กิโลเมตร เพื่อเตรียมรองรับความต้องการการใช้กระแสไฟฟ้าที่เพิ่มขึ้น และเสริมสร้างภูมิทัศน์ให้สวยงามยิ่งขึ้นตอนนี้ผมข้ามมาอยู่บริเวณเกาะกลางถนนแล้วครับ ซึ่งจุดที่ผมยืนอยู่นะครับก็อยู่ใต้ของสะพานข้ามแยกเกษตร ซึ่งจุดนี้เองก็จะเห็นทั้งสองฝั่งเลยนะ ทั้งฝั่งที่ยังมีสายสื่อสารอยู่และฝั่งที่มีการรื้อถอนออกไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ มองดูจากมุมนี้แล้วรู้สึกว่าบรรยากาศก็ดูดีขึ้นแล้วก็มีความสวยงามอย่างมากเลยครับ ส่วนตัวผมเองก็หวังว่าสักวันหนึ่งนะครับในหลายๆย่านในกรุงเทพมหานครที่ยังมีสายสื่อสารอยู่ ในอนาคตก็อยากจะให้มีการนำลงใต้ดินทั้งหมดนะครับ เพราะว่าจะได้มีภูมิทัศน์ที่สวยงามแบบนี้ครับ ชมบรรยากาศของการรื้อถอนเสาไฟฟ้าและสายสื่อสารในบริเวณนี้ก็มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะนั่งรถไฟฟ้าไปที่บริเวณ5แยกลาดพร้าวไปถ่ายบรรยากาศของที่นั่นให้ทุกท่านได้ชมกัน ว่าตอนนี้นะครับจะมีบรรยากาศเป็นยังไง และจะมีสายสื่อสารมากน้อยขนาดไหน ยังไงเดี๋ยวในช่วงท้ายคลิปเราจะได้เห็นบรรยากาศที่บริเวณ5แยกลาดพร้าวกันครับ บนทางเท้าด้านหน้าของกรมพัฒนาที่ดินตอนนี้ก็ยังมีเสาปักอยู่นะครับ ซึ่งบริเวณของเสาก็จะมีสติกเกอร์ติดเอาไว้ ซึ่งเขาได้บอกไว้ว่า เสาต้นนี้กำลังจะหายไปเร็วๆนี้ เป็นสติกเกอร์ของทางการไฟฟ้านครหลวงครับ ในด้านภาพรวมความก้าวหน้าโครงการเปลี่ยนระบบสายไฟฟ้าอากาศเป็นสายไฟฟ้าใต้ดิน มีระยะทางดำเนินโครงการทั้งสิ้น 236.1 กิโลเมตร มีเป้าหมายก่อสร้างให้แล้วเสร็จภายในปี 2570 โดยขณะนี้สามารถดำเนินการได้แล้วเสร็จรวม 62 กิโลเมตร ครอบคลุมพื้นที่สำคัญในถนนต่างๆ เช่น ถนนสีลม ถนนสุขุมวิท ถนนพหลโยธิน ถนนพญาไท ถนนพระราม 1 ถนนราชดำริ ถนนราชวิถี ถนนราชปรารภ ถนนศรีอยุธยา ถนนสวรรคโลก ถนนสาธุประดิษฐ์ และถนนสว่างอารมณ์เป็นต้น ขณะเดียวกันมีโครงการที่อยู่ระหว่างดำเนินการ 174.1 กิโลเมตร เช่น โครงการพระราม 3 โครงการรัชดาภิเษก และโครงการตามแนวของเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีต่างๆ ภายในปี 2566 MEA คาดว่าภายในสิ้นปีจะมีระยะทางที่ดำเนินการก่อสร้างแล้วเสร็จเพิ่มขึ้นอีก 29.2 กิโลเมตร ทำให้มีระยะทางสายใต้ดินสะสมรวมทั้งสิ้นอยู่ที่ 91.2 กิโลเมตร ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากการไฟฟ้านครหลวงด้วยนะครับ ตอนนี้ผมขึ้นมาที่ด้านบนของสถานีเสนานิคมนะครับ ซึ่งผมก็จะนั่งรถไฟฟ้านะครับไปที่สถานี5แยกลาดพร้าว ไปอัปเดตบรรยากาศของสายต่างๆนะครับในบริเวณนั้นให้ทุกท่านได้ชมกัน ตอนนี้ผมมาถึงบริเวณ5แยกลาดพร้าวนะครับ ซึ่งในส่วนของเสาและสายสื่อสารต่างๆ ก็ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ เรียกได้ว่าเยอะมากเลยครับในจุดนี้ ยังไงผมเองก็จะมาอัปเดตให้ชมเป็นระยะนะครับสำหรับการรื้อถอนเสาและสายสื่อสารออกไปในบริเวณนี้ ยังไงก็กดติดตามแล้วก็รอชมทาง Q LIKE ได้เลยครับ ช่วงท้ายคลิปแบบนี้ก็ขอฝากไว้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครต้องการจะสนับสนุนช่องเราก็ไปกดคำว่าขอบคุณได้เลยครับที่ใต้คลิปวิดีโอ หรือไปกดคำว่าสมัครสมาชิกก็ได้นะครับ ผมเองก็จะนำรายได้ส่วนนี้ครับมาใช้จ่ายในการเดินทางมาใช้จ่ายในการพัฒนาช่อง ฝากด้วยนะครับคำว่าขอบคุณที่ใต้คลิปวิดีโอ หรือไปกดคำว่าสมัครสมาชิกก็ได้ครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นที่ไหนเป็นโครงการอะไรก็รอลุ้นกันได้เลยครับ ถ้าคลิปนี้นะครับมีอะไรผิดพลาดไปผมขออภัยด้วยครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ Q LIKE สาระความรู้ความก้าวหน้าของประเทศไทย สวัสดีครับ